สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะไป สูบน้ำเข้านานะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถไถชิวๆนะคะ
ชิวๆครับแบบเมืองไทยสบายมากเลยครับ
<laughs> ไม่กล้าขับเร็วนะคะไม่กล้าขับเร็ว ก็เหมือนกับเดินไปนานะคะ แต่เราแค่ไม่ได้ใช้เท้าเดินนะคะ เราใช้เป็นรถไถเดินตามก็ ชิวๆนะคะ แดดก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนเลยนะคะ แดดก็คือไม่ร้อนเลยนะคะ FC ค่ะ ตอนนี้
แดดร้อนไหมไม่
แดดไม่ร้อนเลยนะคะ แต่ว่าไหม้หมดแล้วนะ ตอนนี้ผิวไหม้หมดเลยนะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว ไปถึงที่นานะคะ เดี๋ยวแอดจะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ สูบน้ำใส่
อยู่นี่
นาตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องชายก่อนนะ น้องชายกำลังทำการสร้างกระต๊อบน้อยนะคะ <laughs> สร้างกระต๊อบน้อยว่าซ่านพี่น้อง ก็คือหาพวกใบไม้กิ่งไม้มาบังให้กับเครื่องสูบน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องสูบน้ำจะร้อนเกินไปมันจะน็อกนะ
แล้วยิ้มแน่ไปไงเนี่ย นะไปนะนะนะ
คุณพ่อก็จะต่อท่อไว้ ก่อนเราจะติดเครื่องนะคะ สูบน้ำ โอ้ เราจะต้องเรียงท่อไว้นะคะ นู่นเราจะสูบน้ำขึ้นไปนานู่นนะคะนาด้านบน ค่ะพอเราสูบน้ำเข้าแล้วนะน้ำหมดสระนะคะได้ไม่พอนะคะ FC เหลือนิดเดียวนะคะ เหลือมุมนั้นนะคะที่น้ำไปไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็หว่าน ตรงที่มีน้ำก่อนนะคะก็ได้ 90% นะคะ ตอนนี้ก็กำลังคาดนานะคะคาดนาเพื่อที่จะเตรียมนะคะหว่านกล้านะคะ หว่านกล้าแล้วก็พอต้นกล้าโตนะคะเราก็จะทำการดำนากันนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมคาดนาก่อน
มาเจ้าเป็นหยังนี่ ฮะ
ตัวตกใจหมดเลย
ไม่เห็นหยังนี่
เขามาดูหน่อไม้
ต้นไม้เหรอ
ใช่แต่ต้องมีตัวนี้นะ ยากันยุงไม่งั้นเราโดนรุม
อ๋อ เบิ้งนี่เข้าเจ้าจองไว้ไปเห็นบ่ตลับเม็ดวัดคู่มือคู่มือ
วัดไว้แล้วบ่โอ้ยวัดไว้แล้วเนาะ มาได้แล้วสันเฮา
บ่เป็นหยัง เอากสิตัดเอาอันวัดนี่แหละ
คือวัดคักวัดเดชแท้นะ เบิ้งตัดเอาก็นะ ตัวเห็นหน่อไม้ไหม
นี่ไงโอ้โห
ตัวเห็นเปล่าหน่อไม้อะ
เรามาหาดูหน่อไม้นะ นี่เป็นไง ตรงนี้ก็มีหน่อนางดินซึ่งพ้นจากดินก็มี
ไหนอะ ว้าว โอ้มา นี่เอาเราจะมาขุดเอาหน่อไม้กันแล้วหน่อไม้โห
โอ้โหข้างล่างก็มีนางดินนะ
เยอะสุดอะ
เนี่ย ใหญ่มาก หน่อต้นๆเลยนะทุกคน
ใหญ่มาก หน่อไม้กิมซุงนะทุกคนมันก็เลยสีหน่อโตหน่อใหญ่นะคะ เต็มเลยค่ะ
พี่ๆท่านไหนที่รู้นะครับว่า หน่อไม้กิมซุงเนาะเอาไปทำอะไรอร่อยนะครับเม้นมานะ
ทำอะไรอร่อย ใช่
อาจจะ ลองทำตามเนาะ
ลองทำตามเพราะว่า หน่อไม้กิมซุงมันก็น่าจะเหมือนหน่อไม้ทั่วไปละมั้งตัวเขาก็ไม่รู้นะ เขาคิดว่านะ
ตอนนี้ไม่เห็นหน่อไม้เลยนะ
ยังไง น่ะ
ไหน
ใช่เปล่า
เฮ้ย
ใช่ไหมตัว
อืม
หรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะ มา <laughs> แมนบ่
มันบ่เห็นหน่อไม้ไหม
แมนบ่ ฮันเดแมนอยู่เด้ฮันน่ะ โอ้ย มันดินโอบอยู่ทุกคนนะไม่จำเป็นต้องใช้อันนั้นหรอก อ่ะอันนี้ <laughs> ใช่ว้าว ฟันเอาโหลดพี่น้องนั่นน่ะ ก็คือน้ำมันพัดแล้วขึ้นถึงนี่มันก็เลยทำให้ หน่อไม้อ่ะ มันจมอยู่ ในโคลนนะคะแต่ยังดีนะยังไม่ได้เสียนะคะนี่
หน่อไม้ไหนจะเสีย
เหรอ นี่ทุกคน
ยิ่งออกสวยดิ
ฮะ
ยิ่งออกสวย
ยิ่งออกสวยใช่ไหมนู่นหน่อไม้ทั้งนั้นเลย ทุกคน FC ขา เนี่ยคือหน่อไม้ทั้งหมดเลยนะคะ
แต่เราจะเอา
แต่ที่มันโอบอยู่เห็นไหมคะ
แบบหน่อนางดินมากกว่านะ
ใช่ใช่หาหน่อนางดินดีกว่านะคะ
เนี่ยตรงนี้มันเป็นเนินอยู่นะ
มันเป็นไม่ใช่เนิน
นี่ฟังเสียงฟังเสียง น่าจะมีตัวนะทุกคน
โอ้ห้าเหรียญไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ เป็นหน่อไม
หาชิ้นเดือน้
ไหนอะ ไหนโอ้ได้ไงได้ไง
เป็นยังไงล่ะขาวๆอ้อๆบ่ล่ะ
อืม
บ่เสือตาเซียนบ่
หน่อไม้นะขาวๆเลยนะ มีแค่หน่อเดียวเหรอ
ยังไม่รู้ อ๋อ
สวยมันบ่
งามแล้วเนาะ
สวยค่ะ
ไหน
สวยสวย เรียบร้อยฮะ ไหน สวยมาก หาอีกอ่ะ เราก็ได้หน่อไม้มาแล้วนะคะ นี่เลย ว้าว หน่อไม้เนี่ย3 ชนิดเลยนะ อันนี้ชนิดหนึ่ง อันนี้ชนิดหนึ่ง แต่มันคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ต้นน่ะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าหน่อไม้มันคล้ายกันมาก
มีหนามกับไม่มีหนามนะ
ใช่ อันนี้ไม่มีหนามเลย แล้วก็เนี่ยเป็นใบใหญ่ด้วย
อือฮึ
นะ ส่วนตัวเนี้ยมีหนามแล้วใบเล็ก แต่ว่าไม่ใช่หน่อไม้ไผ่ป่าน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่บ้าน
อืม
แล้วก็มี ฟึ้ง อันนี้คือไม่มีขนนะคะ จะสังเกตเนาะ สองตัวเนี้ยจะมีขนหมดเลย แต่ว่าตัวเนี้ย หน่อไม้ไผ่ป่าจะไม่มีขน นี่ อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่า เราเอาหน่อไม้วันนี้มาเอา3 ชนิดเลยนะคะ นี่ก็
เต็มยางเต็มยาง
เต็มยัง <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเมนูกันนะคะจีก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะกลับบ้านไปทำกับข้าวกัน